ลำเอียง
รู้เหรอ
เธอลำเอียง กางเกงเวสปอย ขายาวผู้ชายป้ายนกแก้ว โปรโมชั่นนะลูกค้าปกติ สามพันห้าร้อย บาทนะคะใครซื้ออยู่ราคา สามพันห้าร้อย บาท รุ่นนี้มีโปรนะ มีโปรลดเหลือ สามพัน บาทนะคะ สะอาดรุ่นนี้ใครเคยเล่นรู้อยู่แล้วนะคะป้ายนกแก้วงานค่อนข้างสะอาดเลยนี่ เลอะน้อยเสียน้อย พัดลมพัด กระสอบหนึ่งได้ประมาณหนึ่งร้อยตัวนะพี่แต่มันจะเป็นไซส์ผู้ชายนะเอวมันสามสิบขึ้นไปนะคะ แต่บางคนเอาไปแก้เอวนะคะเอาไปเย็บเอวเอาไป เอาเอวเข้า ให้มันเป็นเอ่อกางเกงทรงลุงนะคะ ด็อกเกอร์นะคะ ตอนนี้นะไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายนะพี่ใส่ได้หมดเลยตอนนี้ น้องๆผู้หญิงใส่เป็นทรงลุงนะคะเป็นกางเกงขากระบอกขาใหญ่ๆนะคะ ใครสั่งตอนนี้ไม่ต้องจ่ายแล้ว สามพันห้าร้อย นะคะจ่ายแค่ สามพัน บาทพอ รีวายค่ะ เดี๋ยวแยกให้พี่นะเอาเลย ใครรับรีวิวส่งให้ฟรีต่างหากนะคะแต่ถ้าใครรับลูกใหม่ไม่รวมค่าส่งเด้อ ผ้าค่อนข้างสะอาดนะคะรุ่นนี้เปอร์เซ็นต์เสียน้อยจริงๆ แก๊ปค่ะตัวนี้ ตัวนี้ลีค่ะโอ้ยผ้าแจ่มมากเลยอะ ใหม่มากเลยนะคะรีดขายได้เลย ไม่ต้องไปซักเลยนะรุ่นเนี้ย สะอาดจริงๆนะคะ Timberland ค่ะตัวนี้ Timberland อืมมีแบรนด์ให้ลุ้นนะคะลูกค้า มีแบรนด์ให้ลุ้นอยู่แล้วนะบางคนก็แยกแบรนด์ทำราคา Volcom ค่ะตัวนี้ โปรโมชั่นให้เลย สามพัน บาทพอ อุ้ย ใหม่จริงๆนะคะ เนี่ยพี่ดูดิ แทบไม่เลอะเลยนะ ถ้าสีอย่างเงี้ยนะ ถ้าเลอะนะมันเห็นชัดเลย เลอะน้อยมากๆนะคะ เนี่ยสีครีมนะคะ ส่วนมากจะเป็นสีคุมโทน ครีม เทา ดำ สีประมาณนี้นะคะลูกค้า แก๊ปจ้า ใส่ทำงานได้ ใส่เที่ยว ใส่ชิลๆได้เลย เป็นผ้า ส่วนมากเป็นผ้าคอตตอนเนาะ ผ้าคอตตอนนะคะ ด็อกเกอร์ ลูกหนึ่งได้ประมาณหนึ่งร้อยตัวเลยลูกค้า ต้นทุนถูกนะคะ ด็อกเกอร์ ด็อกเกอร์จะออกเยอะนะคะ กระสอบพวกเนี้ย ด็อกเกอร์ ถ้าใครเน้นสะอาดสะอาด ไม่ค่อยเลอะนะคะ ขายง่ายๆ เอารุ่นนี้ได้เลย ด็อกเกอร์ เนี่ย ด็อกเกอร์ทั้งนั้นเลยนะคะ คุ้มนะคะ ลดไปเลยอ่ะ ปกติ สามพันห้าร้อย เหลือ สามพัน ลดไปลูกละ ห้าร้อย เลยนะคะ ยุคโควิด ขายถูกมากนะคะ ด็อกเกอร์อีกแล้ว อุ้ยเนี่ย ตัวเนี้ยไม่ต้องแก้ทรงเลยอ่ะ ตัวเนี้ยทรงลุงสวยมากเลย บางคนเอาไปเย็บ เย็บจีบ ทำเอวจีบนะคะ โปโล บางคนก็แยกแบรนด์ทำราคาได้นะคะ อุ้ยร้อนจัง กระสอบหนึ่งก็มีทุกไซส์นะคะ คะไซส์นะคะ อุ้ยทรงสวยอะลูกค้า สะอาดเนี่ย แทบไม่เลอะเลยนะ แรงเลอร์ค่ะตัวนี้ ด็อกเกอร์ รีดแล้วแบบเงาวับเลยอะ สะอาดนะคะ ใครอยากได้แบบเฮ้ยสะอาดสะอาด ไม่ค่อยเลอะ รุ่นนี้เลย ผ้ายังหนายังดีอยู่เลยนะคะ ต้นทุนก็เฉลี่ยประมาณ สามสิบ บาทนะ ทอมมี่ตัวนี้นะคะ Dockers อุ้ยผ้าดีอ่ะ Dockers โอ้ Dockers เยอะนะ <laughs> Dockers นี่แบบกับเวสปอยนี่เป็นของคู่กันจริงๆนะคะ Dockers อีกแล้ว เอาไปรีดแล้วสวยเลยอ่ะลูกค้ารุ่นนี้นะคะ มันสะอาดเลย แทบไม่ต้องซักเลย เนี่ย ทรงสวยด้วย ใส่ทำงานได้นะคะ คุณผู้ชายใส่ไปทำงานได้ ใครเอาลูกรีวิวนะคะ ได้ครบทุกตัว ใครอยากได้ลูกใหม่ก็สั่งได้เลยนะคะ มีสต็อกนะ ของเพิ่งลงใหม่นะคะ สำหรับกางเกงเวสปอยนะ ซาร่าค่ะตัวนี้ อืม ซาร่าป้ายหนังด้วย นี่อะไร Banana Republic Dockers โห แบรนด์ดีๆทั้งนั้นเลย โอนาวีนะคะ ส่วนมากกางเกงเวสปอยเขาจะออกแบรนด์แบบ แบรนด์ห้างอะไรพวกนี้เนาะผ้าสีสดนะคะ ผ้าไม่เปื่อย อืม ซี เค ซี เค อ่ะผ้าแบบดีมากเลยนะ โปโล หุยตัวนี้สวยจังเลย Dickies ไหมเหรอ <laughs> พี่ว่าไหมตัวนี้มันผ้ามันผ้าน่าจะเป็นผ้า Dickies นะ
ดูตรงนี้ไม่เห็น
สวยนะ
เออ อ่ะ
ตัวนี้มา อันนี้ Dickies นะคะ ถ้า Dickies จะเป็นผ้าอย่างเงี้ย ผ้าสวยๆเบอร์นี้แหละ นี่พอแล้ว ลึกไปแล้ว
ไหนก็ได้
อืม ลึกไปแล้ว
เอามาด้วย
เออมา
บอกหัวเลย
เอาเอาตรงนี้ เอาข้างหน้ามันอะ
อืม
อืมพับข้างหน้าอย่างเงี้ย เออแล้วก็วาง อ่ะ ใครเอากระสอบนี้นะคะได้ทุกตัวเลย สามพัน บาทส่งฟรีนะคะโปรโมชั่นนะปกติ สามพันห้าร้อย บาทนะคะใครสนใจแคปหน้าจอได้เลยจ้าขอบคุณค่ะ